วันนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินเข้า True Money Wallet ด้วยการอ่านนิยายและก็ดูวิดีโอจาก YouTube และการทำภารกิจนะครับ อันนี้คือเป็นการถอนเงินที่ผมได้รับเงินมาทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้คือประวัติการถอนเงินเนาะ ได้รับมาของเดือนนี้นะครับก็อยู่ด้วยกัน 800 บาทนะครับ แล้วก็เดือนที่แล้วก็ 400 บาทนะครับ เดือนมีนาคม 900 บาทนะครับ เดือนธันวาเดือน กุมภาพันธ์นะครับ 10 บาท แล้วก็ ปีที่แล้วนะครับ 1,600 บาทนี่ของเดือนธันวาคมเนาะ และนี่คือรายได้ทั้งหมดนะจากการที่เราเล่นแอปพลิเคชันอ่านนิยายดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็ทำภารกิจนะครับ แล้วก็วันนี้นะมีการแจกโค้ดอั่งเปาด้วยใครสนใจรับโค้ดอั่งเปาเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับมาอัปเดตนะครับในส่วนของรายได้ แล้วก็วิธีการหารายได้จากแอปพลิเคชันดู YouTube แล้วก็อ่านนิยายแล้วก็ทำภารกิจนะครับ ผมลงคลิปเมื่อวันที่ 6 ที่ผ่านมานะของเดือนนี้แหละเนาะวันที่ 6 เดือนมิถุนายนนะแล้วก็มีการตอบรับนะมีการตอบรับก็คือมีการดูเยอะนะก็คือมีคนสนใจเยอะในส่วนของแอปหาเงินด้วยการดูวิดีโออ่านนิยายแล้วก็ทำภารกิจนี้นะครับ วันนี้นับก็เลยมาอัปเดตรายได้ แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของวิธีไหนบ้างที่เราควรทำแล้วก็วิธีไหนบ้างที่เราควรชะลอทำชะลอหมายถึงว่าไม่ควรทำอีกในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามในส่วนในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการรับอั่งเปา ผมก็จะมาแจกในคลิปนี้รายละเอียดการรับอั่งเปายังไงก็มาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เขาได้ทำการโหลดแอปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต้องการมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป GoNoView นะครับก็แอปนี้นะมีคนโหลดมาเยอะมากแล้วทุกคนเนาะของสัปดาห์ก่อนนะที่ผมได้ทำการลงคลิปไปวันที่ 6 นะที่ผมลงคลิปไปถอนเงินนะครับแล้วก็เงินเข้ามานะ400 บาทของวันที่ 4 ที่ถอนไปแล้วก็เงินเข้ามาเนาะแล้วก็วันที่ 5 ก็ถอนไปนะครับ แล้วก็เงินเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะก็มีคนนะครับดูคลิปเยอะมากนะครับ ในส่วนของยอดวิวของ คลิปนั้นนะก็คาดว่านะมีหลายคนที่ดาวน์โหลดมานะแล้วก็มีคนใหม่ๆนะที่ดาวน์โหลดมา ฉะนั้นผมก็เลยจะมาแนะนำนะว่าอันไหนที่เราควรทำในแอปนี้ อันไหนที่เราควรชะลอทำในช่วงนี้นะ แค่ในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเปิดแอปนี้เลยนะ ก็แอปนี้นะครับ อันนี้คือประวัติการถอนเงินเนาะก็ใครที่เคยดูคลิปก่อนก็น่าจะรู้นะครับ ผมได้รายได้ไปแล้วประมาณนับ 29,000 กว่าบาทเนาะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะ และตอนนี้นะครับก็มีรายได้เกิดขึ้นอยู่ในบัญชีที่ผมยังไม่ได้ถอนอยู่ที่ 759 บาทนะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ 10 บาทไปจนถึง 1,600 บาทเลยทีเดียวนะ สามารถถอนได้วันละ 1 ครั้ง และใช้เวลาในการถอนเงินก็คือโอนเงินจากแอปนี้เงินเข้าไปยังบัญชีของ True Money Wallet ใช้เวลาประมาณ 1-7 วันด้วยกันนะครับ ส่วนช่องทางของ PayPal นะ อันนี้คือใครสามารถที่ใช้งาน PayPal ได้ก็ลุยเลยนะ ส่วนใครที่จะเติมเงินเป็นค่าโทรศัพท์ก็ทางนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เราถอนเป็น True Money Wallet ดีกว่านะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ อันนี้คือเน้นย้ำนะครับว่าให้เราถอนเข้า True Money Wallet เนาะ และเราก็ยังสามารถที่โอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเราถอนผ่าน True Money Wallet นะครับ การหาเงินจากแอปนี้คือการหาเหรียญนี่ทุกคนเนาะ การหาเหรียญนี้ ส่วนคูปองเอาไว้ในการถอนเงิน 10 บาท ก็จำเป็นเหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการถอนเงินที่ 10 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะมาดูการอัปเดตในวันนี้ก็คือ การหารายได้นะครับในส่วนของ ช่องทางไหนบ้างที่ควรทำและไม่ควรทำในช่วงนี้นะครับผมนะ ช่องทางแรกเลยที่เราควรทำเลยก็คือการอ่านนิยายนะอันนี้ควรทำมากเนาะควรทำเนาะก่อนที่เราจะอ่านนิยายนะเรามาทำตรงนี้ก่อนเลยที่ว่ารับเหรียญฟรีๆที่มันมีอยู่ 80 เหรียญ 96 เหรียญ 50 เหรียญแล้วก็ 46 เหรียญนะอันนี้คือเป็นเหรียญฟรีผมกดเข้าไปเลยแล้วกันเนาะอันนี้รับมาอยู่ที่ 96 เหรียญนะถ้าเราอยากได้คูณ 2 คือรับเหรียญ2 เท่า ก็ให้เรากดดูวิดีโอไป 1 ครั้งตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ก็กดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ไปรับเหรียญอื่นต่อได้ อันนี้ก็ 80 เหรียญเนาะเขาให้ฟรีเนาะก็อย่าลืมนะครับมาเก็บให้หมดนะครับทุกคนนะเพราะว่าเป็นเหรียญฟรีเนาะและก็อันนี้คือผมยกตัวอย่างไปแล้ว 2 อันด้วยกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะ ก็คือการอ่านนิยายนะครับ ก็นิยายนี้ก็กดว่าอ่านต่อนะครับกดอ่านต่อเลยนะ ก็จะมีนิยายตรงนี้ทุกคนเนาะภารกิจของเราของการอ่านนิยายคือเราอ่านไปแหละนะไม่ต้องไปสนใจอะไรนะผมนะเพราะว่าเราต้องการอ่านนิยายใช่ไหมแต่ในใจลึกๆคือเราจะได้รับรายได้หรือเปล่าใช่ไหมทุกคนรับรายได้ได้ด้วยการสะสมเหรียญไม่ใช่สะสมหินสมบัตินี่ทุกคนเนาะเราอ่านนิยายไปนะครับขอให้เรามีความสุขกับการอ่านนิยายก็พอเพราะว่าบางคนชอบอ่านนิยายมากเนาะอันนี้คือนิยายนี้นะครับมันมีเยอะมากทุกคนเนาะนี่ทุกคนนะเห็นไหมตรงนี้ทุกคนนะปั๊บอ่านได้มา1หินสมบัติแล้วเมื่อกี้นะมันวิ่งจนครบ1รอบแสดงว่าเราได้1หินสมบัติเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูหินสมบัติด้วยเนาะแต่ตรงนี้เรามาดูนิยายกันก่อนนะครับทุกคนนะนิยายนี้นะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนี้นะครับมันมีเยอะมากแสดงว่าเหมาะกับคนที่เป็นสายอ่านนิยายโดยแท้เลยทุกคนเนาะ อันนี้คือคนที่ชอบอ่านนิยายคืออ่านไปเรื่อยในทุกคนนะอ่านไปเลยทุกคนเนาะ แล้วก็อันนี้ทุกคนจะเห็นไหมเป็น ad นะครับ ad คือโฆษณา ตรงนี้แหละนะบางคนก็ถามว่าแล้วแอปนี้เขาได้ เงินจากไหนก็คือได้เงินจากตรงนี้จากค่าโฆษณาที่เขามาแปะที่คนมาแปะไว้นะครับนี่ทุกคนนะตามนี้แหละเนาะ แล้วเขาก็แบ่งมาให้กับเรานะครับ ในส่วนของเงินนะครับสำหรับการอ่านนิยายของเราแหละนะอันนี้ตอนที่2นะครับ เพื่อนรับกลับมาแล้วก็อ่านไปนะครับ อ่านไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันก็เจอ ad แบบเมื่อกี้บางทีก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็เจออีกแล้วทุกคนนะเห็นไหม แล้วก็อ่านไปต่อนะครับ อันนี้เพิ่งแค่ 0.42% เองทุกคนเนาะได้มาอีกแล้วทุกคนนี่ทุกคนเนาะอันนี้เราก็อ่านไปเรื่อยนะ พอเราอ่านไปนะครับเราก็อยากรู้ว่าได้สิ่งสมบัติจริงหรือเปล่าก็ไปดูได้นะครับที่รางวัลแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ตอนนี้มี 51 นะจากการที่เราได้รับมานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการดูจาก YouTube ต่อนะ อันนี้คือการหารายได้จากการดูวิดีโอจาก YouTube เนาะ เมื่อกี้จากการอ่านนิยาย อันนี้จากการที่เราดูวิดีโอจาก YouTube นะ และตรงนี้ได้คะแนนฟรีมาอีกแล้วนะจากการที่เรานั้น ได้รับหีบสมบัตินี้ทุกคนเนาะ ก็กดรับเลยนะ กดกากบาทรับไป 80 เหรียญ แล้วก็รออีกประมาณ 20 นาทีก็จะได้รับต่อนะ อะไรที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเป็นการดูวิดีโอจาก YouTube ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะค้นหาวิดีโอจาก YouTube ตรงนี้ได้นะ กดค้นหานะ สมมติว่าผมค้นหาชื่อช่องของผมเองนะ นี่ทุกคนนะผมพิมพ์ชื่อของผมแล้วนะ ชื่อช่องนะ ผมจะกดค้นหาปั๊บเลยนะ นี่ทุกคนนะเห็นไหมมันจะพามาที่ช่องของผมนะ เป็นวิดีโอของช่องนะครับ แล้วก็อันนี้ทุกคนนะ อันนี้คือเป็นช่องของคนอื่นเนาะ นี่ทุกคนนะ นี่ทุกคนนะ เป็นช่องผมนะ กดเข้าไปดูได้เลยตรงนี้นะครับ ผมนะ ผมกดนะตัวอย่างกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเล่นไปตรงนี้นะครับ มันก็จะเล่นไปนะ ถ้าวิดีโอเล่นนะครับอันนี้ทุกคนนะถ้าวิดีโอเล่นนะ ถ้าวิดีโอเล่นเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้รับเหรียญตรงนี้นะ ไม่ใช่เดเราจะได้เป็นหีบสมบัติตรงนี้นะ อันนี้มันโหลดอยู่นะ มันช้าอยู่นะ แล้วก็ ad เห็นไหมนี่ทุกคน ad นะ อันนี้ก็ ad นะ อันนี้แหละที่เป็นสปอนเซอร์ของทางแอปพลิเคชัน g o n o v i e w นะ อันนี้มันช้าอยู่นะ เราไปดูคลิปอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ดูคลิปอื่นดีทุกคนนะ มันเดินอยู่ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนที่สมบัตินะ มันก็เดินอยู่ทุกคน มันจับเวลาอยู่นะ ถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบ เราก็ได้รับหีบสมบัติเพิ่มเข้ามาทุกคนนะ อันนี้แหละนะครับ นี่คือการดู YouTube แล้วก็สร้างรายได้ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของรางวัลตรงนี้นะ ที่คนเขาสนใจมากนะครับว่าเรานั้นได้หีบสมบัติแล้วได้รับเงินอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูนะ 2 วิธีนี้ควรทำก็คือวิธีการรับเหรียญนะครับไม่ใช่2นี่4เนาะ1รับเหรียญ2อ่านนิยาย 3 ดูวิดีโอจาก YouTube 4 รับเหรียญที่สมบัตินี้นะ 5 ก็มาทำภารกิจเหล่านี้นะครับ ก็ภารกิจอะไรบ้างที่ควรทำและไม่ควรทำเนาะ ภารกิจแรกก็คือการเช็คอินนะครับ อันนี้นะ การเช็คอินอยู่ข้างบนสุดนะครับทุกคนนะ นี่ทุกคนนะการเช็คอินวันนี้ อันนี้ภารกิจที่ควรทำเพราะว่าจะได้รับเหรียญไปนะครับตลอดนะ แต่ว่าเราต้องเช็คอินทุกวันนะ ควรทำนะ ต่อมาก็เปิดหีบสมบัติที่เราได้ไปดูวิดีโอจาก YouTube แล้วก็อ่านนิยายนะครับ นี่ได้มาอยู่ที่ 43 เหรียญทุกคนได้เยอะมากนะครับลองเอาต่อนะครับ เปิดต่อทุกคนนะ ครั้งที่2นะครับได้มาอยู่ที่146 เหรียญต่อนะครับ เราก็ไปเปิดต่อได้นะครับผมนะจนกว่ามันจะหมดนะครับ ถ้ามันขึ้น ad แบบนี้ก็ให้เราดูให้จบตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อเราดู ad จบแล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็เราก็ไปเปิดต่อได้ทุกคนนะ ส่วนภารกิจตรงกลางนี้ทุกคนนะ ตรงกลางนี้นะครับ ไม่ต้องทำนะ อันนี้นะไม่ต้องทำนะ เมื่อก่อนมันได้อยู่นะ แต่ว่าหลังๆนี้มันไม่ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำภารกิจนี้นะครับ และวงล้อตรงนี้สปินตรงนี้นะครับ ไปทำได้นะครับ อันนี้ไปทำได้นะมันได้รับเหรียญจริงนะ ผมจะกดให้ดูนะครับ อันนี้ได้มาอยู่ที่ 30 เหรียญนะครับ นี่ทุกคนเนาะก็ภารกิจนี้ทำได้ทุกคนนะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะผมดาวน์โหลดรับเหรียญอันนี้ไม่ต้องทำเช่นเดียวกันนะครับ มันมีปัญหาอยู่ช่วงนี้นะครับ เล่นไปไม่รับเหรียญนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะไม่ต้องทำนะ ก็เป็นเหมือนกันเลยคือเล่นไปไม่รับเหรียญเนาะส่วนขูดบัตรอันนี้ ขูดบัตรคือขูดได้เล่นได้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำในส่วนของภารกิจนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขุดไปนะครับเจอไป1อัน2อันแล้วทั้ง2อันก็รับไป20เหรียญนะ รับไป20เหรียญทุกคนนะรอสักครู่หนึ่ง นี่ทุกคนนะ ก็ไปขุดต่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ภารกิจต่อมานะครับก็คือเป็นการเชิญเพื่อนเนาะอันนี้นะครับควรทำอย่างยิ่ง เพราะว่าจะได้รับเหรียญเยอะมากนะ ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้เราไปทำนะครับ ตรงนี้เนาะในส่วนการเชิญเพื่อนเนาะและก็ดาวน์โหลด2ครั้งไม่ต้องทำนะ คลิกที่โฆษณาอันนี้คือทำได้นะครับ แล้วก็รับชมวิดีโอ5ครั้งทำได้นะครับ แล้วก็ชิงโชค อันนี้คือเป็นการถอยลูกเต๋านะ ไม่ใช่ถอยลูกเต๋าทุกคนขอไปคือการ กดลุ้นนะลุ้นนะครับในส่วนของว่าเราจะได้ไปกี่คะแนนตรงนี้อันนี้ทำได้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนนี้คือการเช็คอินติดต่อกัน7วันอันนี้ทำเลยนะควรทำแล้วก็ขูดบัตรเมื่อกี้นะครับก็ทำได้แล้วก็ถอยลูกเต๋าอันนี้แหละคือการถอยลูกเต๋าเหมือนก็เป็นเกมเศรษฐีนะก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ดูโฆษณา3ครั้งก็ทำได้นะครับแล้วก็อ่านบทความก็คือควรทำไปเลยเนาะอันนี้ก็ไม่ต้องทำนะจับรางวัลลุ้นโทรศัพท์นะครับแล้วก็บัตรขูดทำได้อันนี้ก็ทำได้นะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของ การหาคะแนนที่ทำได้แล้วก็ไม่ควรทำนะที่ผมแนะนำนะในส่วนของการหารายได้ที่ผมเคยทำมานะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะที่ควรทำมากที่สุดคือการโปรโมทแอปเพราะว่าจะได้เยอะที่สุดแล้วตรงนี้นะครับผมนะก็นะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาอัปเดตนะในส่วนของรายได้แล้วก็มาแนะนำว่าช่องทางไหนควรทำและไม่ควรทำเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ ไปทำแล้วไม่ต้องเสียเวลาก็คือว่าเดี๋ยวไปทำฟรีๆไม่ได้คะแนนนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปแจกโค้ดอั่งเปากันต่อนะครับสำหรับโค้ดอั่งเปาเราจะมาแจกที่เว็บไซต์ของ anc-gift.web.app นะครับก็ถ้าใครหาไม่เจอก็ไปที่YouTube นะเป็นแอปของ YouTube นะครับแล้วก็ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อช่องของผมนะ ANC Studio นะมี S ตัวหลังด้วย แล้วก็ กดเข้าไปนะครับที่ช่องเลยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ มีการแจกเงิน มีการ แบ่งปันช่องทางหารายได้เสริม มีการแนะนำหาเงินฟรี มีการสอนหาเงินฟรี พวกนี้คุณก็จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่แท็บตรงนี้ทุกคนนะไม่ใช่เรื่องดีเลื่อนซ้ายขวาทุกคนเนาะ ไปที่คำว่าเกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ ลงมาข้างล่างนะครับ ผมน่าจะเจอคำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ คุณก็กดตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเจอที่เว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งในส่วนโค้ดในวันนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดก็คือว่า มีจำนวนจำกัดในตรงที่ว่าถ้าใครทันก่อนก็ได้รับก่อนนั่นเองเนาะก็คือต้องรีบใส่นะครับ โค้ดนี้ก็ ก่อนที่เราจะใส่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ เพื่อที่ว่าจะได้ส่งต่อให้กับเพื่อนๆของเราได้มาเจอคลิปนี้ แล้วก็เราจะได้มาร่วมลุ้นกิจกรรมต่อไปในส่วนคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์เนาะก็อ่ะโค้ดนี้ก็มีคำว่าเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวเลขก็คือ 13623 GNV นะครับ เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1 3 6 2 3 แล้วก็ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ ก็คือตัว G ตัว N ตัว V นะครับแล้วก็กดคำว่า search ไปนะครับ ถ้าโค้ดมันตรงกันนะครับ มันก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปาของ True Money Wallet นะครับ ก็ให้เรารีบใส่เบอร์โทรศัพท์ของ True Money Wallet และก็กดคำว่าตกลงไป จะมีซองเด้งเข้ามานะ ให้เราเลือกซองอั่งเปาได้เลยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมนะ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ ผมพร้อมที่จะ อ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าทันถ้าไม่ทันผมก็จะมาตอบย้อนหลังนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ